I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fake If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. o n d สวัสดีค่ะด้าจ๋า k p b พนักงานขายคูบ้าตาเพชรบูรณ์ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพบกับสินค้ายอดฮิตในตอนนี้นะคะจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากโดนการเกษตร DJI Airgas T 2 0่ Pro ค่ะมาชมกันนะคะ Everything I do, so instinctive and so passionate Every word I move, so descriptive like an adjective I gotta vendetta against people who patented Being negative when you should be getting after it สำหรับโดนการเกษตร ة, ที่20โบนะคะบรรจุสารได้อยู่ที่20ลิตรทำงานนะคะได้ถึง4ถึง8ไล่นะคะต่อ1นึ่งถังหรือเฉลี่ยประมาณ75ไล่นะคะต่อชั่วโมงการทำงานกันเลยค่ะ Interior, I'll bit superior know ain't no Get this want to them want to the be me, humble hear you off of always feel a brag words, can believe ระบบปั๊มเป็นระบบปั๊มแบบแม่เหล็กช่วยเพิ่มแรงดันในการฉีดพ่นทําให้ฉีดพ่นได้ถึง12ลิตรต่อนาทีกันเลยค่ะหัวฉีดของโดนการเกษตร DJI Air g a s T20 นะคะจะเป็นหัวฉีดแบบเจ็ตมีด้วยกัน2หัวด้วยกันนะคะปรับระดับได้ถึง5ระดับตั้งแต่สารละองคุ้งแบบหมอกไปจนถึงสารละองแบบขนาดใหญ่กันเลยนะคะ a statement i'm gonna learn the consequence of being incompetent mental health is confidence รัศมีตรวจจับสิ่งกีดขวางนะคะจะอยู่ที่20เมตรนะคะและโดนจะหยุดก่อนบินชนสิ่งกีดขวางระยะอยู่ที่2.5เมตรนะคะเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะโดนการเกษตร DJI Air Gart 20นะคะรุ่นใหม่ของเราตัวนี้นะคะมาพร้อมกล้องนะคะปรับขึ้นลงได้150องศา,าระบบกล้องคมชัดด้วยระบบ Ultra HD มาพร้อมนะคะระบบไฟ LED 4ดวงกันเลยนะคะซึ่งสามารถทําให้เราฉีดโทษในเวลาที่เรามองเห็นได้ไม่ชัดเจน และให้ความสว่างได้มากขึ้นค่ะ สำหรับโดนการเกษตร DJI a i r g a r T20 นะคะมาพร้อมรีโมทที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง7นิ้วนะคะพร้อมหน้าจอความคมชัดแบบ Ultra HD และมีฟังก์ชันในการสร้างแผนที่แบบ3มิติค่ะ สำหรับโดนการเกษตร DJI Airgard T20 Pro นะคะมาด้วยจำนวนใบพัดทั้งหมด4ใบพัดนะคะมาพร้อมก้านใบพัดอลูมิเนียมอลลอยที่มีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานค่ะโดนการเกษตร DJI Airgard T20 Pro นะคะสลักแขนล็อกจะเป็นแบบสลักนะคะ For the is If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. สำหรับแบตเตอรี่ DJI a i r g a d T20 Pro นะคะสามารถชาร์จได้ถึง1,500รอบต่อการชาร์จและมีระบบคลายความร้อนด้วยตัวเองสามารถชาร์จได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดทักแบตเตอรี่ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะออกโดนการเกษตร DJI a i r g a d T20 ของเรานะคะพิเศษประกันภัยชั้น 1, 2ปีและข้อเสนอเยอะแยะอีกมากมายท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ Inferior, you know I'll always be a bit superior Get off of me This ain't no humble brag I want you to hear words you can say them back I want you to feel free from the chains at last And to believe in what you got it was built to last